พรรคสังคมนิยมที่ผมก็เป็นอยู่เป็นกรรมการเนี่ยได้ไป15เสียง
ครับ
ใช่ไหมฮะเราเคลื่อนไหวภายนอกด้วยไอ้ตัวเนี้ยมันก็จะทำแต่ว่าในภาวะนั้นมันมีช่วงเวลาสั้นมันก็เกิดผ่านไป
ครับ
สมัยพรรคพลังธรรมนะ คุณใต้เลิกก็อยู่นะครับ
ครับ
ผมก็อยู่เข้าไปเนี่ยนะพลตรีจำลองท่านก็ไปก็เข้ามาไอ้นี่มันเป็นเพราะเชื้อการต่อสู้ไม่ใช่หมายความว่าเอ๊ะถ้าเราอยู่พรรคนั้นแล้วทำไม่สำเร็จก็จบไปมันไม่ใช่ ถ้าเราทำต่อเนื่องภาคประชาชนที่ผ่านมาก็มีข้ออ่อนก็คือว่าเราไม่ทำงานอย่างต่อเนื่องเราไม่ได้เน้นการศึกษาในการที่ให้ความรู้จักตั้งมวลชนขยายขึ้นไปอาจจะเป็นเพราะว่าเรามีเงื่อนไขที่จำกัดนะฮะแต่ถ้าเราทำอย่างต่อเนื่องเอาจริงเอาจังขึ้นไปเนี่ยนะครับผมคิดว่ามันก็จะเป็นพลังในการเปลี่ยนแปลงโดยเฉพาะอย่างยิ่งต้องให้ความรู้ความเข้าใจกับประชาชนให้ความจริงกับประชาชนต้องเคารพประชาชนไอ้ตัวเนี้ยมันจะเป็นเงื่อนไขที่จะทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงครับ
ครับ ครับตอนนี้มันดูเหมือนกับว่า ช่องว่างระหว่างความคิดภาคประชาชนที่เข้าใจ กับกรณีของตัวแทนที่จะเข้าไปเป็นตัวแทนประชาชน วันนี้มันมีความคิดที่เหมือนกับมันมีช่องว่างอยู่ และช่องว่างในการส่งท่อระหว่างภาคประชาชนเหมือนที่ท่านอาจารย์ชวัฒน์พูดว่าภาคประชาชนต้องส่งท่อให้กับตัวแทนตัวแทนก็ไปดำเนินการในสภา แต่ตอนนี้มันกลายเป็นว่าภาคประชาชนก็อยู่ภาคประชาชนไป ส่วนภาคการเมืองก็พยายามจะดำเนินการก็ไปส่วนภาคการเมืองยิ่งเป็นภาคการเมืองเก่ายิ่งแล้วใหญ่ บอกว่าการเมืองต้องอยู่ในสภาเท่านั้นตรงนี้อาจารย์ดร.ประยูรท่านมองยังไง
คือวันนี้นี่สังคมไทยผมคิดว่ามันเป็นสังคมที่พัฒนาและก็ยังไม่เต็มวัย
ครับ
นะครับ
ครับ
เพราะว่าช่วงเปลี่ยนผ่านมันเนี่ยมันเหมือนกับไม่มีการสรุปบทเรียน
มันเหมือนกับไม่มีบันไดอะไรครับ
ไม่มีบันไดแล้วก็ไม่สรุปบทเรียน
ครับ
เพราะอย่างเอาตัวอย่างพรรคประชาธิปัตย์เป็นกรณีศึกษาเลย ประชาธิปัตย์เนี่ยสองคนนี้เราก็รู้ดีเลยว่า ปี 1718 เนี่ย
ครับ
ตอนนั้นกระแสสังคมนิยมเนี่ยในโลกมันเกิด ซึ่งถ้าบอกว่าสังคมนิยมในยุโรปในอเมริกาเป็นเรื่องที่ปกติ แล้วก็ไม่ใช่ว่าเฮ้ยมาแล้วมันต้องมันน่าสะพรึงกลัวอะไรเงี้ย
ครับ
ประชาธิปัตย์ก็บอกว่าเป็นสังคมนิยมอ่อนๆแต่พอสู้กระแสไม่ได้ปั๊บกับพลังใหม่
สังคมนิยม อ่อน
เขาบอกมันลูกแตงโมเลยผ่าข้างในแดงแจ๋คือสหกรณ์คอมมิวนิสต์ซึ่งทางที่สังคมไม่ได้เรียนรู้
ครับ ก็คือสร้างความกลัวให้กับประชาชนครับ
สร้างความกลัวเลย นะเนี่ยเห็นไหม
ครับ
แล้วก็มาเหมือนกันคือไม่มีนวัตกรรมเลยจนถึงปัจจุบันเนี่ย พอทักษิณเอาประชานิยมซึ่งเราก็รู้แล้วลอกข้อสอบมาจากอาร์เจนตินา เขาบอกประชาวิวัฒน์จ้างบริษัทแมคเคนซี่ทำเนี่ยนะ
ครับ
จ่ายกันเป็นสิบสิบล้าน
69 ล้าน
7
69 ล้านนะ
70 ล้านประมาณครับ
69 ล้านฮะ
แล้วรวมไข่ช่างด้วยไข่กิโลช่างด้วย
ขายช่างกิโลครับ
70 ล้าน
ของแถม
ใช่ไหมไอ้อย่างเงี้ยคือไอ้สิ่งเหล่านี้มันเห็นว่ามันไม่ได้มีนวัตกรรมใหม่ และประชาชนก็อยู่ในวังวนตรงนี้ และทุกครั้งก็สร้างความกลัว
ครับ
เห็นไหมท่านไม่เลือกเราเขามาแน่อะไรอย่างเงี้ยซึ่งตรงนี้มันเป็นเรื่องน่าเศร้าสำหรับที่คุณบอกเฮ้ยคุณอยากเห็นพรรคการเมืองโตระบบการเลือกตั้งเอาสมมติเรายอมรับว่าการเลือกตั้งเนี่ยสุดยอดแล้ว
ครับ
นะ บอกพรรคเลือกคนประชาชนเลือกพรรคพรรคเลือกใครมาบ้าง เลือกมือปืนเนี่ยจ่ามีไหม
ครับ
เนี่ยตอนนี้ติดคุกเนี่ยยิงเนี่ยแม่อลงกรณ์และแม่ยายอลงกรณ์ นะและพวกนักค้ายาเสพติดเต็มสภาเลย เอาวันนี้ถ้าคุณในสภาหลัง 14 ตุลาเนี่ยเจออย่างคุณชัยวัฒน์คุณบุญส่งเนี่ยไอ้ผมยัง happy นะ
ครับ
แต่วันนี้ตั้งคำถามให้เรามาสู้ 14 ตุลามานี่ถ้าสังคมได้คนชั่วๆอย่างเงี้ยเราก็ต้องทบทวนเหมือนกันว่าอะไรมันคือช่องว่างอะไรมันคือปัญหา
แต่ช่วงที่ท่านอาจารย์สู้อยู่ในช่วงเดือนตุลานั้นนะ เสรีชนในช่วงนั้นก็ดูมีความหวังมีองค์ประกอบมีองค์ความรู้ให้กับพี่น้องประชาชนและประชาชนก็ไว้ใจด้วย
คือตอนผมว่ามันสองส่วนนะ
ครับ
คือส่วนหนึ่งเราไม่ได้คิดว่าจะเอาอำนาจ ตั้ง 14 ตุลานี่ผมก็คิดว่า
ครับ เป็นความอิสระเลย
ความอิสระก็คืออยากเห็นสังคมที่มีความฝันสังคมที่มีอุดมธรรมอ่ะซึ่งในทัศนะผมนี่ผมถือว่าช่วง
ครับ
14 ตุลาเนี่ยเรียกว่ายุคเรเนซองส์ของสังคมไทยก็ได้
ครับ
คือที่โอเคคนใฝ่รู้คนที่จะเรียนคนที่จะหาทางออกซึ่งในตรงนี้เป็นเรื่องที่ดี
ครับ
แต่เนื่องจากว่ารัฐไทยที่บอกเป็นรัฐที่ไม่เต็มวัย ไม่ได้เข้าใจ
ครับ
ก็คือกลัวพอความกลัวกลัวคอมมิวนิสต์กลัวอะไรปั๊บจัดการหมดเลย เห็นไหมคนดีๆคนอย่างอาจารย์ป่วยก็โดด
ครับ
คนอย่างอาจารย์ป่วยถ้าถาม อันเนี้ยไปถามคนในเครือญาติเลยนะ เอาเมียอาจารย์ป่วยที่เป็นนัก สังคมนิยม
ครับ
นะลูกใจไม่ต้องพูดถึงเนี่ยเป็นสวิงไปเลยแต่อาจารย์ป่วยนี่เป็น liberal แต่สังคมไทยแยกไม่ออกเลยว่าระหว่างพวก liberal นี่กับพวก socialist หรือว่าพวกคอมมิวนิสต์หรือว่าพวกขวาไปเลยเนี่ย
แตกต่างกันยังไงครับครับ
เห็นไหม คือยังไม่เข้าใจ
ครับ
วันนี้ก็เหมือนกันสิ่งที่น่ากลัวตรงที่ว่า เอาพูดชัดๆกันไปเลยฟันธงเลยประชาธิปัตย์ปกครองมา2 ปีแล้ว ถามว่าประชาธิปัตย์ทำอะไรกับประชาธิปไตยบ้าง วันนี้พอจะหาเสียงเลือกตั้งปั๊บพอบอกโหวตโนปั๊บเอาเนี่ยเห็นไหมเลือกทักษิณมา
ครับ
หัวผีทักษิณเลยวิญญาณทักษิณมาแล้วปีศาจทักษิณมาแล้วแต่ถามว่า2 ปีตัวเองทำอะไรบ้าง
ครับ
วันนี้เห็นไหม จริงๆก็มีการสื่อให้กับพวกประชาธิปัตย์นะ ว่ามันเนี่ยต้องขยายยกระดับความคิดให้คนเข้าใจประชาธิปไตยนักวิชาการที่ผมรู้จักหลายคนพยายามช่วย นะประกระซิบแต่ประชาธิปัตย์ทำอะไรวันนี้ทักษิณมาเลยไหม เยาวชนเห็นไหมพวก18 10 ปีราชภัฏราชมงคล10 กว่าล้าน
ครับ
เชียร์ทักษิณเลย เห็นไหมคือมันชัดเจนอ่ะต้องยอมรับว่าถ้าความเป็นความเปลี่ยนผ่านเนี่ยทักษิณมันเป็นกว่า ไอ้ตรงนี้ซึ่งบางทีมันไม่ใช่ว่าเฮ้ยมาวันนี้เนี่ย มาปั๊บมาพูดอย่างนี้มาเชียร์ทักษิณไม่ใช่ ประเด็นก็ต้องถามว่าโอเคว่าไอ้ทักษิณที่มันโกงมันโกงมันชั่วมันก็ชั่วมันเปลี่ยนไม่ได้
ครับ
ไอ้เราไปด่ามาแล้วเราไปวิจารณ์มาแล้ววันนี้ไปกราบเท้าทักษิณโอ้วันนี้ผมขอโทษไม่มี นะ
ครับ
ติดคุกมา2 ปีเนี่ยเรียนรู้พอที่บอกให้ไม่กลัวใครเหมือนกัน ถูกไหมเพราะโทษวันนี้ที่พวกนี้ถูกจับนี่ถือว่ากระจอกมากสำหรับรุ่นพวกผมนะเพราะผมถูกกบฏภายในภายนอกราชอาณาจักร
ครับ ครับ
คดีขึ้นศาลทหารยามสงครามห้ามอุทธรณ์ห้ามฎีกาห้ามมีทนายด้วยซ้ำไป
ครับ
วันนี้ก็เหมือนกันถ้าสังคมไทยฉลาดเนี่ย มันต้องเรียนรู้จากคนพวกนี้เหมือนกัน มันไม่ใช่ว่าเฮ้ยคุณปล่อยผ่านนะแล้วก็คุณก็คิดว่าไอ้พวกนี้ก็เหมือนบทเรียนเล็กๆแต่เอาวันเนี้ย รัฐไทยเองเหมือนกันเนี่ยคุณอย่าไปคิดว่าปัญญาชนที่อยู่กับทักษิณเนี่ยนะพวกหลัง14ตุลาหรือพวก6ตุลาพวกนั้นไม่มีสติปัญญา
ครับ
ซึ่งคิดอย่างนี้ก็แพ้ละถ้าทางการเมืองก็สู้ถือว่าแพ้ละ
แต่ในวันนั้นเนี่ยพี่น้องประชาชนเท่าที่ผมได้สัมผัสปู่ย่าตายายที่เคยได้คุยกับกระบวนการประชาชนของนักศึกษาเนี่ย
ครับ ครับ
หลายคนก็ยังไว้ใจเห็นนักศึกษาไปก็ รู้สึกว่าเป็นเหมือนลูกหลาน และความเข้าใจคือแล้วทำไมนักศึกษากลุ่มที่ดำเนินการตรงนั้นไม่กลับมาเป็นนักการเมือง
คือมันสองส่วนคือการเป็นนักการเมืองไม่ใช่ทุกคนเป็นไปได้นะ
ครับ
สองโดยระบบอย่างนี้เนี่ยถามว่ามันมีตัวแปรอื่นหรือเปล่า หลายคนเลยเป็นคนดีนะ
ครับ
เอายากๆไม่ต้องยกเดี๋ยวมันก็ไปชมกันเอง
ครับ
พี่กฤษนะเทพปฏิพัฒน์เนี่ยขอนแก่นพรรคพลังใหม่ แกขาดเสียงนี่ไม่ถึง100เสียงสองครั้งพอมีสองก็ได้สามสามได้สี่
ครับ
แกบอกนี่จ่ายเสียงละ5 บาทเนี่ยเราไม่อยากจ่าย นี่เป็นเลขาหมอกระแส
ครับ
คือเห็นไหมคือไอ้คนถ้าคุณสู้ด้วยปกติคุณก็แพ้ ถูกไหมแต่มันจะมีช่วงเดียวคือช่วงเรียกว่า honeymoon period ของสังคมนิยมคือหลัง14ตุลาใช่ไหมอาจารย์ไรน่านได้พวกนี้ได้แม้แต่สุทัศน์เงินหมื่นอะไรพวกนี้ คือต้องเข้าใจก่อนว่าวันนี้สังคมไทยเนี่ยในกรอบวิธีคิดวันนี้มันไม่มีเลย การ study แม้แต่นักเศรษฐศาสตร์เองเนี่ยนะ ก็อธิบายไม่เป็นอธิบายกระแสหลักหมด
ครับ
จนคนไม่รู้ว่าให้ในโลกนี้เนี่ยนะมันยังมีกรอบวิธีคิดอีกหลายแบบ พอไม่คิดอย่างนี้ปั๊บมันก็หลงทาง
ครับ
ไม่ใครพูดมามันโอ้เนี่ยอย่างนี้มันดีดีนี่แจกเงินในรถแรกแจกแถมดีหมด แต่ไม่ว่าทักษิณดีหรือว่าอภิสิทธิ์ก็ดีนะประเทศสู่ความหายนะทั้งคู่
ครับ
วันนี้นี่งบแสนกว่าล้านเนี่ยคุณพิจารณาภายในเนี่ย12 ชั่วโมงเนี่ยนะที่ผมไม่นับ15 ชั่วโมงถือว่าเขาหยุดกินข้าวแล้วก็ ไปเข้าห้องน้ำ
ครับ
ก็เหลือแค่12หาและเฉลี่ยและชั่วโมง นาทีละ160 ล้านบาท
ครับ
ถามว่าเป็นบริษัทเอกชนนี่เขาจะจ้างคนพวกนี้มาไหม เหมือนโสพลซาเล้งนะ
ครับ
ถามว่ามีปัญญาอะไร พูดอะไรในแง่มานั่งคนต่อคนเลยถ้าเปรียบเทียบเอากับคุณใกล้เลิกก็ได้แต่นะเป็นเลขา
ครับ
คุณ วินัยสมพงษ์มาก่อนเนี่ย
ครับ
ไอ้นี่คือหมายว่าคุณเอาคน put the right man in the right job หรือเปล่าไม่ใช่เอาใครมาเซ็นเป็น proxy
ครับ
ซึ่งอย่างนี้มันจบ และสังคมมันก็สู่จุดจบเลย มันไม่ใช่ว่าเฮ้ยอยู่ๆมันหมายเรามาอคติมันหรือเราเกลียดมัน ถ้าเนี่ยพี่จิ๊บเนี่ยถามได้193วันเนี่ยผมเคยแตะประชาธิปัตย์ไหม มันก็คือมันเป้ามันต้องชัดก่อนโอ้นี่คุณสู้กับใคร
ครับ ครับ
ทักษิณคุมอำนาจเราก็ต้องสู้ทักษิณ
ครับ
วันนี้ประชาธิปัตย์มันเป็นแกนของการคุมอำนาจก็ต้องสู้กับประชาธิปัตย์
ครับ
แต่ที่มันก็ต้องแต่นี้ประเด็นเหมือนกันมันไม่ใช่ว่าเรามีอคติ ถ้าไปดูในคุณใกล้เลิกก็ได้หรือว่าเนี่ยไปดูที่ SCV ก็ได้1 ปีแรกจนปีกว่านี้ผมเคยแตะอภิสิทธิ์ไหม เพียงแต่ตั้งข้อสังเกตไว้อภิสิทธิ์ถ้าไม่จัดการอะไรนะ คุณก็ไม่ได้ต่างกับเด็กที่ดูต้นทางก็พ้น
ครับ
นั่นสุภาพที่สุดแล้ว เพราะจริงๆหลายอันเหมือนกันทุกอย่างคุณไม่รู้เรื่องยังไงโรงเรียนในอำเภอวันนี้ข้อสอบเหมือนกันกว่า100 คนเนี่ยก็ตั้งกรรมการสอบวันนี้คอมเช้าวันนี้สรุปแล้วไม่มีอะไร ตั้งกี่เรื่องกี่ราวแล้วมันแต่ ในกระทรวงพาณิชย์ ในกระทรวงไอ้เนี่ยไอ้โครงการอะไรไทยเข้มแข็งเนี่ย
ครับ
คืออย่างเงี้ยบางทีมันเหมือนคนไทยถูกต้มหรือคนไทยโง่เหลือเกินอ่ะใช่ไหม
ครับ
คุณไอ้เขาต้มกันไปเขาโกงกันไปแล้วคุณไม่รู้เรื่องเลยเหรอ ไอ้อย่างเงี้ยคือสิ่งที่ผมมีความรู้สึกว่าไอ้ที่โดยเฉพาะอภิสิทธิ์อีกบอกว่ารัฐรู้ประชาชนรู้ ใช่ไหม เนี่ยประชาชนรู้หรือเปล่าคุณรู้ของคุณคนเดียวเลยแล้วประชาชนบอกรู้คุณก็ไม่ฟัง
ครับ
เอา wording นี่ผมว่าเนี่ยวันนี้ช่อง13เนี่ยนะถ้าเอา wording ของอภิสิทธิ์พูดแต่แรงงานแต่อะไรมา criticize เนี่ยจะสนุกมาก
ครับ
แล้วไปบอกเลยนี่ผู้นำที่จะเป็นรัฐบุรุษมันเป็นอย่างนี้หรือเปล่า
ครับ
และในประเทศที่บอกว่ายิ่งเกิดในอังกฤษโตในอังกฤษเนี่ยนะมันก็ต้องน่าจะดูว่าอังกฤษเขาทำอะไรกัน
อันนี้รอยต่อ ของระหว่าง ภาคประชาชนที่ไปเป็นนักการเมือง ซึ่งพี่น้องประชาชนหลายท่านมองว่ามันน่าจะเป็นรอยต่อที่ดีและทำให้ตัวแทนที่เป็นนักการเมืองเข้าใจพี่น้องประชาชน มากขึ้นแต่ในความเป็นจริงกลับไม่เป็นเช่นนั้นเดี๋ยวเราจะคุยต่อในช่วงหน้าครับพักสักครู่ครับ เรากลับเข้าสู่รายการสู้เพื่อบ้านเมืองช่วงที่2นะครับเป็นช่วงที่ เราได้เริ่มพูดคุยกันในประเด็นที่ว่า พัฒนาการของนักการเมืองจากระบอบที่เราได้เปลี่ยนแปลงมาจนถึงปัจจุบัน เราเริ่มมองเห็นว่า นักการเมืองที่เป็นพรรคการเมือง เริ่มมีความแตกต่างระหว่างความคิดของภาคประชาชนซึ่งในจุดเริ่มต้นเมื่อเดือนตุลาคมเท่าที่คุยกัน เริ่มเห็นว่าการเอาเปรียบของข้าราชการก็ตามการเอาเปรียบของฝ่ายทหารก็ตามที่สั่ง ข้าราชการให้ไปกระทำการกับประชาชน ประชาชนก็ร้อง ประชาชนก็พยายามหาทางออก และวันนั้นก็มีกลุ่ม ผู้ที่มีความเข้าใจจะเรียกว่านักศึกษาก็ตาม เข้าไปดำเนินการเรื่องนี้สรุปเรื่องของพี่น้องประชาชนยืนยันกันด้วยเหตุด้วยผลและวันนั้นพี่น้องประชาชนก็รู้ว่า ในความมืดมันมีความสว่างอยู่ แต่คำถามที่เกิดในหัวใจจนถึงปัจจุบันก็คือพัฒนาการตรงนี้ระหว่าง ผู้ที่มีความรู้ตื่นรู้เข้าใจเนี่ย องค์ความรู้ในการพัฒนาประชาชนเข้าสู่นักการเมืองเพื่อให้เกิดนักการเมืองที่มีอุดมการณ์ทำเพื่อบ้านเพื่อเมือง ในวันนี้มันหายไปไหน อาจารย์บุญส่ง
คือผมต้องเข้าใจอันหนึ่งก่อนนะฮะว่า ลูกที่เราเลี้ยงมาเนี่ยนะฮะ
ครับ
สองคนเนี่ยเราเลี้ยงเหมือนกันให้ความรักเท่าเทียมกันเมื่อเวลาเขาโตขึ้นเนี่ยเขาก็แยกไปคนละทาง ไม่จำเป็นต้องเหมือนกัน
ครับ
แม้ทั้งลูกแฝดเองนะฮะพอโตขึ้นบุคลิกภาพของแต่ละคน ก็แยกออกไปนะเพราะว่ามันมีส่วนประกอบอย่างอื่นเข้ามาเสริมได้เยอะเพราะฉะนั้นถ้าถามว่าในกรณีของคนเดือนตุลาคมสมัยก่อนนะฮะที่เราร่วมกันต่อสู้มาทำไมวันนี้ถึงได้แยกออกไปนะฮะมีทั้งฝั่งที่อยู่ตรงกันข้ามกันอย่างสิ้นเชิงนะฮะแล้วก็ กระจัดกระจายอันนี้ผมว่าเป็นเรื่องธรรมดานะฮะเพราะตลอดเวลาของกระบวนการที่ผ่านมาเนี่ยเพราะว่าความรับรู้ของคนแต่ละคนนี่นะเมื่อมันแยกกันออกไปแล้วเนี่ยความรู้มันจะไม่เหมือนกันละ นะครับแล้วก็สภาพแวดล้อมก็ต่างกันนะฮะสิ่งต่างๆมันช่วยผลักดันให้คนไปคนละทิศละทางเพราะฉะนั้นผมว่าอย่าหวังนะครับเพราะ ถ้าเราหวังว่าคนที่ต่อสู้มาด้วยกันนะฮะอย่างสมัย 14 ตุลาแล้ววันนี้ยังจะต้องเป็นปึกแผ่น บางส่วนยังอาจจะยังคบกันอยู่บางส่วนก็เลิกคบไปแล้วนะฮะถ้าเราหวังว่าคนเหล่านี้จะเป็นอย่างที่
ครับ
เราตั้งคาดไว้ว่าโอ้เขาต้องต่อสู้มาตลอดนะฮะไม่ไปรับใช้นักการเมืองไม่รับใช้นายทุนไม่ไปรับใช้คนที่โกงชาติบ้านเมืองแล้วก็ผมว่าเราจะผิดหวัง
ครับ
เพราะฉะนั้นต้องไม่หวังเรื่องพวกนี้นะฮะ เพียงแต่ว่าเราต้องพยายาม นะครับที่จะช่วยกันสร้างคนรุ่นใหม่ๆขึ้นมาให้มากขึ้นมากขึ้นนะครับโดยการให้การศึกษาให้บทเรียนแล้วก็ให้กำลังใจกับคนที่ยังเหลืออยู่อันนี้ผมว่าเราช่วยกันได้ลักษณะแบบนี้
ครับ
นะครับ
มันจะเกิดจากเงื่อนไขที่ว่า กระบวนการนักศึกษาเองก็ตามที่เมื่อมาถึงจุดหนึ่งเนี่ยโดนระบบการเมืองที่เป็นอยู่เนี่ย
ก็มีส่วนครับผมเชื่อมีส่วนฮะระบบการเมืองก็ดีสภาพ
ครับ
ของครอบครัวก็ดีนะฮะเงื่อนไขการดำรงชีวิตของแต่ละคนก็ไม่เหมือนกันเพราะว่ามีส่วนฮะมีส่วนทั้งนั้นแหละ
ครับ
ที่จะทำให้คนออกไปคนละทิศคนละทาง
แต่ก่อนหน้านี้ในแง่ของการต่อสู้ทางการเมืองเนี่ยหลายครั้งพี่น้องประชาชนก็
นะครับ
พอจะได้องค์ความรู้ จากหลายท่านที่ต่อสู้กันมา แต่พอมาเห็นจุดแบ่งที่ค่อนข้างชัดเจนจากกรณีที่ทุนทักษิณเข้ามาสู่ระบบ
ครับ
แล้วก็มีคนของ ที่ดำเนินการต่อสู้ทางการเมืองส่วนหนึ่งไปอยู่กับคุณทักษิณ
ครับ
กระบวนการที่ออกมา